สวัสดีครับผมบอมครับ
บุ้งครับ
ก็พวกเราตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับผมพวกเรามา unbox สาย OTG นะครับผม ก็นี่สภาพกล่องครับผม
ยับยุยี่เลยนะจ๊ะก็ราคาเท่าไหร่ครับบอกเขาหน่อย
ราคา 39 บาทนะครับผมผมใช้โค้ดส่วนลดการจะส่งฟรีนะครับผม
ครับผมมาเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับผม
ครับผมสั่งมาจาก Shopee เลยให้ผมแกะให้ป่ะ
ไม่ต้องอะไร
ครับพี่ครับ
มันแกะให้
เธอให้เธอแหม โอเคอีกด้านนึงอีกด้านนึง ก็คือกล่องนี้ผมดูจากสภาพของเขาแล้วนะครับเขาไม่น่าจะห่อกันกระแทกมาเลยนะครับ ก็คือแบบ ดื้อๆเลยอะเพียวๆเลยอะ
เพียวๆใช่นะครับ
แกะเราเสียวเสียว อ่ะโอเค ฉีกเลยพี่
ก็ข้างในนี้นะครับก็เดี๋ยวมันดูด้วยกันนะครับนี่นะแกะมาปุ๊บใช่ไหมชึบชึบนี่ข้างในนี้ก็จะคือ ใบอะไรวะเราดูเองไม่ใส่แว่น
เขาเขียนว่ามีสาย OTG ราคานั่นนี่นี่นี่อะไรเงี้ย
เนี่ยเหมือนมันเป็นจำนวนที่ของเขานะ สาย OTG หนึ่งอันละมั้งแล้วข้างในนี้มีสาย OTG นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยนะครับ
ผมสั่งมาสีดำนะครับผมเป็นพอร์ต USB Type C นะครับผม
นี่นะเห็นไหมสวย
ก็เขามีทั้งหมด3พอร์ตนะครับผมเป็น USB Type C เป็น iOS แล้วก็เป็นอะไร MOBA ที่ยังผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ไปดูได้ครับผมในใต้ล่างคลิปนะครับจะมีลิงก์อยู่นะครับแค่เลย
เรามาแกะให้ดูกันเลยนะครับ
ดูหน่อยไหม
ผูกลุ้นนะ
มันก็ตัวเล็กกว่าที่ผมคิดเอาไว้ครับ ถ้าสายมันก็ใช้ได้นะดูดิ โอเคโอเคเรามาลองกันเลยดีกว่า นี่โทรศัพท์ผมนะครับผม โทรศัพท์ผมใช้เป็นพอร์ต USB Type C นะครับผมเสียบเข้าไป เฮ้ยเสียบเข้าเว้ยเธอพี่เธอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปตั้งค่าอะไรโทรศัพท์หรือเปล่านะครับผม ก็ลองเสียบดูว่าเมาส์จะขึ้นหรือเปล่า เสียบแล้ว เฮ้ยให้กูมองเลย เฮ้ยเมาส์ขึ้นเว้ย
ขึ้นเว้ยขึ้นเว้ยนี่น้องจอมเอากล้องมาใกล้ๆนะดูนะดูนะนี่เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ เมาส์มีแสงด้วยเห็นปะ
โฟกัสสิแบบ
เห็นเมาส์เหรอ
โฟกัสนะ เฮ้ย
โฟกัสว่ามันเห็นเมาส์หรือเปล่า
มันเห็นเมาส์เปล่าวะ มึงเลื่อนช้าๆมึงเลื่อนตรงสีขาวดิ
อันเนี้ยผมเลือกแล้ว
นี่เห็นเมาส์ไหมเฮ้ย โฟกัสสิเฮ้ย นั่นแหละครับเมาส์น้องจอมเห็นไหม เห็นใช่ไหมสีดำๆสีดำๆเลื่อนๆอยู่เห็นปะ
นี่นะครับกดได้ด้วยมั้ย
เห็นไหมนี่นะ
ท่านผู้ชมเห็นปะ
เห็นแล้วนะช้าๆเลยช้า นั่นโอเคพอ นะครับก็โดยรวมก็คือมันใช้งานได้จริงๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็ ราคาแค่นี้คือว่าใช้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
นะครับผม ก็คลิปนี้เรามารีวิวสาย
OTG
นะครับก็ขอลาไปเท่านี้นะผมก็จะมีฝากกด
ไลค์ Subscribe กระดิ่งแชร์ให้ผมเลยนะครับ
คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็
เรารับชมกันดีกว่า
พวกเราจะมาทำคลิปดีๆให้ผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับผมอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมแต่ว่า ดูงบพวกเราด้วยนะครับบางงบพวกเราไม่สามารถเอามารีวิวให้ได้นะครับเพราะว่าของแต่ละอย่างมันราคามันสูงนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้มีแค่นี้บ๊ายบายเจอกันในโอกาสหน้า
บาย
บาย